เอาสวัสดีนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับก็ เราสิมาคุยเรื่องของ นะครับ น้องฮักแพงนะครับวรัญญาพรนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ที่ผมติดตามมานะครับก็ตั้งแต่มือแรกนะครับ ที่น้องได้ ไปสมัครนะครับหลังเวทีนะครับ กับบอสโจนะครับ การร้องของน้องนะครับ มาสู่มือนี้ผมว่านะครับในความคิดของผมเนี่ยคือที่ผมฟังนะครับ มีการพัฒนานะครับร้องดี ขึ้น นะครับคู่มือคู่มือนะครับ จากเสียงที่เมื่อก่อนกะ <coughs> คือทุกคน ได้รู้นะครับคือว่าเสียงขึ้นจมูกนะครับคู่มือนี้ผมว่าร้องน้องร้อง ชัดมากนะครับเสียงเริ่มชัดนะครับเสียงเริ่มฟังแล้ว บ่แหลม นะครับ นะครับเพราะว่าดีพัฒนานะครับ ในเวลาเดือนกว่าๆนะครับคือยังว่านะครับน้องนะครับ เข้าหาครูบาอาจารย์นะครับ พยายามนะครับเข้าไปเรียนรู้เข้าไป ฝึกนะครับเข้าไปเรียนกับอาจารย์กับครูในวงนะครับ น้องเป็นคน คือว่าใฝ่เรียนใฝ่รู้นะครับสอดรู้สอดเรียนนะครับ เป็นการพัฒนาที่ดีนะครับ จะ <coughs> เป็นกำลังใจนะครับให้น้องพัฒนาขึ้น ให้น้องตั้งใจให้น้องอดทนนะครับ กับทุกๆอย่างนะครับ เป็นคนที่เข้มแข็งนะครับ นะครับเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วนะครับ สิ่งไหนไม่รู้สิ่งไหนไม่ เก่งนะครับก็พยายามเข้าไป นะครับ พ่อครูแม่ครูนะครับ ได้แนะนำ ได้บอกได้สอนนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตัว น่ารักนะครับ ก็ถือว่าน้องเป็นคนที่ <coughs> นะครับ อยากรู้ อยากเป็นอยากเก่งนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้น้องนะครับได้พัฒนาตัวเอง นะครับ เพื่อที่จะไปต่อยอดที่วงสองนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ <coughs> สำหรับผมนะครับกับเป็น FC นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเนี่ย น่าจะประมาณ ห้าปีหกปีนะครับหกปีกว่านะครับตั้งแต่มีผู้ติดตาม ที่ช่อง YouTube ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่น คนนะครับ ที่ผมติดตามที่ผมแต่ผมมาเห็นตอนนั้นแล้วนะครับก่อน ที่จะเข้าไปกดติดตามแล้วผมดูมาตลอดแต่ผมยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมไปกดติดตามตอนประมาณ มี มี เอฟ ซี ประมาณเจ็ดหมื่นกว่านะครับ นะครับ ก็คือเป็น คือนะครับ อย่างบอสโจนี่เพิ่น เพิ่นเป็นคนที่ ยังไงครับ คือผมว่าตามที่ผมดูนี่คือเป็นคนที่พัฒนาเรื่อยๆนะครับ พัฒนาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทางโซเชียลคือไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะครับ ไม่ได้นอนนะครับ โซเชียลนี่ ดีนะครับ แกเป็นคนที่ วาง นะครับ ไว้สคริปต์ไว้ตลอดนะครับ เพิ่นจะคิดเป็น นั่นนะครับ <coughs> แต่ว่าสำหรับน้องฮักแพงนี่คือ ได้เข้ามาอยู่ในจุดนี้นะครับ น้อง เป็นคนที่ขยันนะครับ แล้วก็เจอกระแสดราม่านะครับ จากคอมเมนต์อะไรต่างๆเยอะนะครับ แต่ก็ น้องก็สู้นะครับ ถือว่า ดีนะครับ ถ้าผ่านไปได้ สู้ อดทนนะครับ ไม่ต้องสนใจ ตั้งใจฝึกฝน ตั้งใจ ทำผลงานนะครับ ให้ออกมาดีที่สุดนะครับ ทุกอย่าง มันจะสำเร็จนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องตลอดนะครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับ ที่มาสมัคร นะครับ แล้วก็คลิปที่พ่อโจนะครับ ตามไปที่บ้านนะครับ <coughs> ถือว่าน้อง พัฒนานะครับ ยอมรับว่าพัฒนานะครับ เพิ่นจะมีพ่อฮักแม่ฮักนะครับ ที่สนับสนุน support นะครับ แล้วก็คอยแนะนำพร้อมนะครับ ก็ถือว่า สุดยอดนะครับ แล้วน้องก็เชื่อฟังนะครับ เชื่อฟังในสิ่งที่พ่อครูแม่ครูและคนพี่ๆในวง แล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แนะนำนะครับ ในทางที่ดีนะครับ น้องก็ปฏิบัตินะครับ ทำตามนะครับ ถือว่า สุดยอดนะครับ อาจจะถามว่าดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่ร้อยนะครับ แต่น้อง ค่อยๆขยับขยับขยับขึ้นนะครับ ยกระดับ มาตรฐานขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยกระดับนะครับ ในการพัฒนาการร้องขึ้นเรื่อยๆ การรำนะครับ จากวันแรกนะครับ กับวันนี้นะครับ ฟังด้วยกันเลยครับ เวลาน้องร้องเพลง มาฟังเลยครับ ฟังใส่กันเลยว่าผิดจากเดิมนะครับ ผิดจากเดิมดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เสียงฟังสบายกว่าเดิม เสียงชัดนะครับ กว่าเดิมนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ บางคนมา เสียงบี้ฟังไม่รู้เรื่อง ผมว่ามันไม่ใช่นะครับ เป็นการแซะเอ่อแซะนะครับ ที่จริง มันก็รู้เรื่องนะครับ มันไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่คนก็เฮ็ดจังไงนะครับ เราต้องเก็บเอาคำดูถูกนั้นนะครับ มาพัฒนาเจ้าของ นะครับ มาเป็นแรงผลักดันนะครับ <coughs> พัฒนานะครับ กะผมนะครับ เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็น FC เป็น FC ของน้องนะครับ ก็ ดูแทบทุกคลิปนะครับ แทบทุกคลิปนะครับ กะ ให้กำลังใจนะครับ น้องพัฒนาต่อไปนะครับ เชื่อ ว่าน้องต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทุกๆวันนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ รับคำสอนได้ดีนะครับ เชื่อฟังนะครับ วางตัวดีนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ทำตัวดีนะครับ สิ่งดีๆก็จะตามมาคือพ่อโจเรานะครับ อันนี้เห็นผลแน่นอนนะครับ คอยน้องสู้ๆนะครับ ผมก็เป็นคนฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงนะครับ อาจจะไม่ได้วิเคราะห์เก่งอะไรนะครับ ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าผมฟังรู้นะครับว่า ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ อันนี้ ผมกล้ารับประกัน ไปฟังเลยครับ วันแรกวันสองกับวันนี้นะครับ การร้องการออกคำ เพราะกว่าเดิมนะครับ เสียง ความชัดกว่าเดิมนะครับ เอ้าผมมีอย่างไรนะครับ จะเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ฮักแพงวรัญญาพรสาวน้อยเพชรแพงสาวน้อย ลำเพลินโชว์นะครับ เอ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ